วันนี้เนี่ย จะมาเปลี่ยนหลอดไฟ แอล อี ดี อ่ะ เอ่อของเก่ามันเป็นสีรู้สึกว่าจะเป็นสี คูไว้อะมันจะเป็นออกขาวๆเหลืองๆนิดๆหน่อยแม่บ้านบอกไม่ค่อยสว่าง อ่า นี่เดี๋ยวเดี๋ยวจะมาเปลี่ยนนะ นี่เลยเปลี่ยนเป็นตัวนี้ นี่เปลี่ยนเป็น Daylight หกพันห้าร้อย เค สามสิบหก วัตต์อ่า ยี่ห้อเนี่ย หลอดนี้ผมก็ซื้อมาประมาณสองร้อย น่าจะสองร้อยกว่าบาทสองร้อยหกสิบแปดบาทนะ เนี่ยไทยวัสดุ อ่ารายละเอียดก็จะมีบอกอยู่ด้านหลังนะ นี่ ปิดไฟก่อนทุกครั้งเมื่อเปลี่ยนหลอดเปิดคอมมาหลอดออก เนี่ย เนี่ยแล้วก็จะมีรายละเอียด นะเป็นชุดกึ่งโคม แอล อี ดี กลมเซตมีฝาครอบ อ่าความสว่างอยู่ที่ สี่พันสามร้อยยี่สิบ ลูเมน อุณหภูมิสี หกพันห้าร้อย เคลวิน อายุการใช้งานนะก็ ห้าหมื่น ชั่วโมงอ่ะอ่า สำหรับว่าช่างมือใหม่ ครับถ้าไม่มั่นใจอ่ะ ก็ ปิดไฟให้หมดเลย เนี่ย ที่บ้านผมก็จะมีเป็นตู้ เนี่ย นี่ ผมก็จะเอา เมนออกเลย สับเมนออกเลย ไม่มั่นใจว่าไม่รู้ว่าลูกลูก circuit breaker ตัวไหนเป็นของห้องไหน เพราะว่าไม่ได้เขียนไว้ผมก็จะสับเมนไปเลย อ่า เนี่ย พับดับเข้าให้ อ่าคราวนี้เราจะมาดูว่าข้างในในกล่องเขาจะมีอะไรมาให้นี่ครับเป็นชุดแบบนี้ มาให้นะครับ อันนี้ที่ไทยวัสดุเขาก็ ลองมาให้เลยครับบอกบอกพนักงานได้ครับเขาเขามีจุดเทสอยู่ เนี่ยแล้วก็มีนี่ อันนี้มาให้ ครับ อันนี้ก็ เนี่ยเข้า เนี่ยนะแต่นี้ก็จะเข้าไปประมาณนี้กดเนี่ยกดตัวนี้ลงอ่ะ เนี่ยมันก็จะอ้าออกนิดนึงครับแล้วก็เอาสาย สายใส่เข้าไป อ่า นี่ฮะเสร็จแล้วก็อยู่ประมาณลักษณะนี้ก็ ขึ้นไปติดตั้งได้เลย อ่า เดี๋ยว ขึ้นไปดูอีกทีนะเดี๋ยวจะถ่ายดูอันนี้ ของเก่ายี่สิบสี่วัตต์ อ่า ค่าแสงก็จะอยู่ประมาณ สามพัน สามพัน เค อันนี้ตัวเก่าที่ติดไว้แสงมันจะออกขาวๆเหลืองๆนิดๆนะ นะฮะ อ่าสายไฟบ้านก็จะมีออกมา เป็นสองมีสองเส้นนะ อ่า นี่ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวนี้ นี่ ผมก็จะใช้เนี่ยตัวนี้ test lamp ในการเนี่ย ไขมันออกมา เนี่ยของเก่า ยี่ห้อเดียวกันนะที่ผมกับที่ผมซื้อมาเปลี่ยนแต่ว่า เนี่ยจะมีแม่เหล็ก ติดยึดกับโคมด้านบนได้เลยนะเบามากอันนี้ เดี๋ยวตัวนี้ผมก็ไปเปลี่ยน เปลี่ยนใส่หน้าบ้าน โอเค อ่านี่ครับอันนี้ของใหม่ เนี่ยก็มีเป็นเป็นแถบแม่เหล็กเหมือนกันนะ นี่ก็แปะ แปะมันเข้าไปก่อนเลย อ่าแปะนี่เนี่ยนะอยู่ละติดตั้งง่ายฮะ ก็จัด ทรง กลางไม่กลาง อ่าประมาณนี้แล้วก็สายอ่ะเนี่ย เข้า เข้าคู่ไหนก็ได้ อ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูตอนผมจำเสร็จแล้วกัน อ่านี่ครับลักษณะการจำสายก็จะอยู่ลักษณะนี้ แล้วติดตั้งเสร็จก็เก็บสายให้เรียบร้อยแล้วก็ปิดโคมเดี๋ยวเรามาลองเทสดู นี่ฮะหลังหลังจากติดตั้งเสร็จก็ เนี่ยประมาณนี้ สว่าง ประมาณนี้ โอเคเรียบร้อย